ยังไงวันนี้ยังไงอย่าบอกนะจะให้เงินสดพวกหนูคนละ 50,000 บาทโอ้ยพูดสักทีเถอะไปอย่าเข้าพูดได้โอ้โห
คุณผู้ชมนิ่งมากเลย
ทำไมตากล้องทำหน้าเลิกลักเลิกลักอย่างนั้นล่ะ
เขากลัวมึงไงอีดอกมึงมาข้างล่างเลยกูรออยู่ข้างบนมา ไม่ใช่
ให้
ไม่เอาเอาไงพูดว่า
อิราชัยมาเซ
พนักงานต้อนรับร้านอาหารดีๆแล้วสวยนะแม่น้องเข้านะหน้าแบบชุดญี่ปุ่นหน้าขี้ฝุ่นอยากเหมือนฝุ่นเกาะหน้าระวังสวัสดีพร้อมกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกินต้านรีวิ
เกินต้านรีวิ ว
ว
หนูเบนซินเกินต้านค่ะ
สั่งเกินต้านค่ะ
mayaravisara ค่ะ
คุณแม่จะให้ตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่นแกเรา
ก่อนที่เราจะไปญี่ปุ่นอ่ะช่วงนี้มันโควิดอยู่ใช่ไหม
แม่ก็ซื้อตั๋วล่วงหน้าก่อนก็ได้พวกหนูนะ warm แล้วนะ warm รอ
เขาห้ามซื้อล่วงหน้าแก
ทำไมอ่ะมันบูดเหรอตั๋วบูด
ใช่นี่วันนี้
ยังไงวันนี้ยังไงอย่าบอกนะจะให้เงินสดพวกหนูคนละ 50,000 บาท
ก่อนที่หยิบออกมา
เอ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ได้
มันฉันมีของ
เดี๋ยวยังไม่ได้ทักแม่เลยนี่จ้ะแต่งหน้าทำผมแบบพรฟ้ากูสงสารพรฟ้าว่ะขอพรหน่อยดิ
อะไร
ขอให้คุณสุข
ไม่แม่ทำอย่างนี้แม่ต้องอยู่อย่างนี้เลย
โอเค
ก่อนที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยมีของรางวัลมาให้เล็กๆน้อยๆแต่ต้องเป่ายิงฉุบกันก่อนนะชนะกับให้เลือกเป็นของรางวัลอยู่2ชิ้น
มึงแน่เลยอะ
หมดเวลาแล้วมึงหมดเวลาค่ะคุณผู้ชมอะ
เอามาไปยิงฉุบกันชุ่มชุ่มแช่ผู้แพ้จะได้สิทธิ์เลือกก่อนนะคะ
ชนะได้เลือกก่อนแอน
อ๋อ
วันนี้
อะไรอ่ะ
เราก็มี
น้ำดื่ม
คลีนซิ่งแม้คลีนซิ่งในตำนานที่บอกว่าอันนี้ก็บอกว่าดีอันนี้ก็บอกว่าดี
วันนี้แม่จะล้างหน้าโชว์เองเลยเหรอ
เปล่าเลยลูกเปล่าเลยวันนี้ผู้ชนะจะได้เลือกว่าคุณจะเอาตัวไหนไปล้างหน้าต่อไปนี้ทุกเทปเราจะลองใช้ให้ดูแล้วพวกหล่อนจะได้เลือกว่าหล่อนจะใช้อันไหน
อีดอกให้กูลุกแต่งหน้าตั้งแต่ตี 3ตี 4แล้วนี่ก็จะได้ถ่ายบ่าย 3อีดอกแล้วนี่อะไรอย่าบอกว่าให้ล้างหน้าโชว์นะล้างหน้าโชว์เหรอ
แต่งงานแล้วแม่
เลิกค่ะ
แม่อะไรอ่ะ นั้นเดี๋ยวหนูแบบเลือกก่อนก็ได้อันนี้ก็ได้เอาเหรอ
มึงแพ้มึงไม่มีสิทธิ์เลือก
ให้เลือกจะเอาซ้ายหรือขวา
เอาซ้ายหรือขวา
เอาวันไหนให้เลือกก่อน
เอาวันนี้ค่ะ
ฉันเอาอันนี้ก็ได
เหมาะกับตัว
้
อ่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมีภารกิจให้สองคนนี้ล้างหน้าให้สะอาดภายใน1
เธอมันใหญ่ๆเหลือเกิน
นาที
เอาอย่างนี้คุณแม่เขาพูดเก่ง
เออ
ช่วงระหว่างที่หนูล้างหน้าแม่อธิบายสรรพคุณให้หน่อยนะว่าแต่ละอย่างมันดียังไง
ได้
อ่ะทีมงานขอทิชชู่ด้วยค่ะเดี๋ยวกูไปเองไม่มีใครอยู่แล้ว
อยู่นี่
โอ้ยเอาอยู่ตรงนี้นี่เองพี่ขอกระจกอันนึงแล้วก็ขันน้ำมนต์อันนึงนะคะเพราะเอาอันนี้ดีกว่าฉันมีกระจกอันใหม่เดี๋ยวฉันเอามาให้แป๊บนึง
เออเพื่อนไปไหนอะ
เอากระจกรายการนี้เราอยากลุกอยากเดินอยากอะไรตอนไหนก็ได้มันไม่มีปัญหาหรอก
นี่ออกไปข้างนอกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กักตัว14วันก่อน
แม่นี่หนูไม่ได้เป็นอะไรนะหนูแค่ไม่ได้กินเฉยๆอ่ะกระจกไปพวกเราจะเริ่มการเช็ดหน้าแล้วเนาะ
เริ่มสักที
ไม่เดี๋ยว ผู้ชายคนนี้คือใครอ่ะ
หัวฉัน
โอ้ตายไปหรือยังเนี่ย
อ่ะเริ่มจับเวลาแล้ว แล้วต้องพูดให้จบภายใน1 นาทีป่ะ แล้วจะทำยังไงอ่ะเวลาพูดให้ข้อมูลคุณผู้ชมนี่มาก
โอ้ยพูดสักทีเถอะก็อย่าเข้าพูดได้โอ้
เราจะพูดเรื่องอะไรกันก่อนดีอะ
พูดไปเถอะพูดไปเรื่อยๆ
เช็ดหน้าเสร็จผมรู้สึกว่ามันยังไงบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะคะโอ้ลืมถอดขนตา
ยังไม่รู้ มาดูดิ
แล้วใหญ่มายุ่งกับของ
เอาไม่ใช่
อย่ามันไอ้
ฉัน
พูดที่อะไรไม่รู้ข้างหูรำคาญมาก
ได้ มัน อ่อนโยนเนี่ยแกเข้าใจเปล่าว่ามันช่วยพวกแกฟังที่อยู่ปะเนี่ย
อ๋อฟังอยู่พูดไปเถอะ
ฟังอยู่พูดไปเลย
สูตรพิเศษสำหรับผู้ที่แบบว่า
พูดเก่งมากเลยเราหายใจตรงไหนวะ พูดเก่งมากเอาไว้คลิปหน้า
ยังพูดไม่จบเลยอะแก นี่ยังไม่พูดถึงส่วนประกอบเลยนะ
โอ้กูตายแล้ว เฮ้ยยังอยู่
อ่ะนี่จ้ะ
แหมหน้ามึงยุ่ยอย่างกับส้นตีนแตกดูดิอุ้ยน่ากลัวมาก
3 2 1 ยู เป็นไงบ้าง
เป็นไงแม่
ดอกตกใจ
เหมือนวินมอไซค์
ความเหมือนเนี่ยเหมือนเป็นนางโชว์อาคาซาปะโชว์ชายครึ่งหญิงครึ่ง
One man one woman
อันนี้เป็นอันนี้วันพระวันโกนของมึงอะดอเกี้ยงหรือเปล่าน่ะไหนดูดินั่งข้างๆแม่
ขึ้นมาไหนดูด้านนี้เป็นไงบ้าง
เกี้ยงไหมไหน ไหนดูดิ
พอถอดวิกแล้วเหมือนอะไรวะเหมือนมากระทายกเลย
หัวเหมือนลูกวัวเพิ่งคลอดเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน้าใกล้ๆก่อนนะคะว่าสองคนนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากล้างหน้า ดู
ทำไมตากล้องทำหน้าเลิกลักเลิกลักอย่างนั้นล่ะ
เขากลัวมึงไงอีดอก
ถามก่อนว่าเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้เล่ามาแล้วรู้สึกว่ามันก็สะอาดสัมผัสแรกเลยคือไม่แสบตาลงที่ตาก่อนมันจะไม่แสบเพราะแบบดูได้เลยว่าแบบแต่งตาหนักมาก
น้ำหนักก็มากเหมือนกันไม่ใช่แค่ตาหนัก
อ่ะแล้วหล่อนน่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ของหนูรู้สึกว่าพอเช็ครู้สึกว่ามันแห้งๆแม้น่าจะด้านแต่มันก็มีความรู้สึกกรุบๆหน้าแห้งไปหน่อยอะแต่ถามว่าดีไหมก็ดีอยากให้มันเช็ดแล้วมันมีความมันคงอยู่อะเหมือนหน้าเราแบบ
อ๋อ
ให้อะไรยังตกค้างอยู่อะ
อะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ไงถ้ากูรู้แล้วกูจะพูดไหมล่ะ
อะไรอ่ะ
เคยได้ยินเสียงหมอยตกพื้นกันปะ
ไม่
เปลี่ยน
รู้ไหมว่าเสียงมันเป็นไง
ไม่เคยสิ่งมันเป็นยังไงแก
ไม่ใช่แม่ต้องถามว่ามันหนักขนาดมีเสียงเลยเหรอเอาใหม่
อ๋อ
เคยได้ยินเสียงหมอยตกพื้นไหม
มันหนักขนาดมีเสียงกันเหรอแก
หนูเคยได้ยินแต่เสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ได้เหรอเอาอย่างนี้เหรอแก
เนี่ยเสียงหมอยตกพื้นอ่ะแล้วมันก็ดีแหละมันก็ดีแต่แค่รู้สึกว่ามันแห้งเราต้องการอะไรที่มันกว่านี้นิดนึงเพราะเราเป็นคนชอบอะไรมันๆค่ะ
อันดับแรกก่อนเห็นไหมพวก cleansing เนี่ย
เอาอันดับสุดท้ายเลยได้ไหมไม่เอาอันดับแรก
อันดับแรกก่อนสิ่งที่เราจะต้องคิดในการล้าง cleansing เนี่ยคือด้วยความที่เครื่องสำอางที่มันอยู่บนใบหน้าเนี่ยมันฝังลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีในการล้างที่ถูกต้องคือ
สาธิตวิธีที่ถูกต้องอ่ะ
ปุ๊บ
อ่า
แปะไว้แล้วก็นวดเบาๆอ่ะ
นวดเบาๆเหรอ
ไม่ใช่นวดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งว่า
อ๋อ กี่วันครับ
7 วันแล้วก็ขึ้นเผาเลย
เผา ดูนะคะ1 2 3เนี่ยกูยังไม่เอาออกหรอกนะ เฮ้ย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวได้ไม่ได้
ทำไม รูกล้องเล็กจังเลย กลัวกูรู้
ยังไง
เห็นไหมเพชรกัญญาหลุดเพียบ
อ๋อต้องรูด
ต้อง
ลงก่อน
ต้องรูดลงรูด
รูด
ใช่ไหมแม่
ลง
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราทามาสคาร่ามันก็จะมีแบบเศษแบบสีดำๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ค่อยรูดออกเวลาที่เราใช้
อ่าอ่าอ่า
cleansing พวกนี้ตาเราจะช้ำเขาถึงมี cleansing ที่แยกประเภทเฉพาะ eye and lip โดยเฉพาะเพราะว่าส่วนที่เอาออกยากที่สุดอะก็คือ
อืม ดวงตา
ตากับปาก
พูดไปเรื่อยๆ
ทีเนี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนประกอบใน cleansing ส่วนใหญ่แล้วอะมันจะเป็นตัวที่ทำให้พวกเครื่องสำอางเนี่ยมันหลุดออกมาจากใบหน้าได้อย่างเช่นตัว
อืม
Bioderma เนี่ยบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ ไม่ทราบค่ะถ้าทราบก็รีวิวเองละค่ะ
หนูรู้ว่าอันดับแรกคือรู้ว่ามันราคาแพงถูกไหม
โธ่
และสองของมันคืออะไร
บอกว่าลดการอักเสบของผิวได้ด้วย
แล้วเขาเหมาะกับอะไร
คิดว่านะน่าจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวเรื่องผิว sensitive หรืออะไรเงี้ยเคยเห็นขายที่โรงพยาบาล มีเคยเห็น
ถูกต้องอันนี้เขาบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ผิว sensitive มากๆ เขามีเทคโนโลยีที่แบบว่าสามารถปกป้องผิวหน้าเนี่ยมันจะไม่ถูกทำลาย ความเป็นกรดเป็นด่างบนผิวหน้าเนี่ยมันจะสามารถ
อืม
balance อยู่และนอกจากตัวนี้แล้วนะ
เป็นคนดี
มันยังมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Micellar
แต่แม่ฟังนะแม่ต้องไม่อธิบายทั้งหมดถ้าคนเขาอยากรู้ลอง
อ๋อ
search Google ดูนะคะไม่ใช่ว่าจะเอาในคลิปเดียวแล้วให้จบทุกเรื่องไม่ได้ค่ะ
แต่มันยังมีเรื่องนี้ไงแก มันสามารถปกป้องอ่อนโยนใช้รอบดวงตาก็ได้ด้วยนะแก
อ๋อใช่
เราอยากจะแนะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะว่าเวลาที่เราเลือก cleansing อ่ะหนึ่งให้คิดก่อนว่าผิวหน้าเป็นยังไง และสอง cleansing ที่คุณใช้เนี่ยมันเป็นแบบไหนอ่ะอย่างนี้เห็นไหมคะว่าเป็น cleansing water เหมือนกัน
อืม
แต่ตัวหนึ่งเนี่ยเป็น cleansing water ที่มันมีความแบบมีเทคโนโลยีที่แบบเป็น micellar ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยสามารถล้างได้ทุกผิวเหมือนกันแต่ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าหนูเอียดหนูเป็นคนผิวแห้ง
อืม
ผิวแห้ง
มันอาจจะทำให้เราแห้งขึ้นไปอีก แต่ตังเป็นคนผิวมันถูกไหม
ถูก
ผิวเหี้ยด้วยผิวเหี้ยด้วย
มันอย่างเดียวลูกมันเหี้ย มันเลยทำให้ตังรู้สึกว่าตังใช้ตัวนี้แล้วมันดี
ดี
แต่สองตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าสำหรับตัวแม่เองอ่ะมันเป็นเทคโนโลยีเหมือนกัน และตัวนี้ก็ราคาจับต้องได้
โอเคอยู่
กับอีกตัวหนึ่งราคาสูง ถ้าเป็นส่วนตัวแนะนำก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้
เพราะ
ใช้แล้วชอบ
อืมจบ
ไม่ได้มีอะไรเลย
มันอยู่ที่ความไอ้นี่เนาะว่าใครจะใช้อันไหนแล้วถูกแล้วโอเค
ใช
อืม่
ของแพงจะดีเสมอไปก็ไม่ใช่อย่างอันเนี้ยบางคนก็ใช้ถูกอันนู้นบางคนใช้ถูกเพราะฉะนั้นค่ะมันอยู่ที่ว่าหน้าเราเหมาะกับอันไหนบางอย่างอย่าโทษครีมค่ะโทษหน้าด้วยนะคะ
เลือกตามกำลังตามความเหมาะสมแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อ่าใช่
โอเค
เออฮะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมีเทปต่อไปบอกเลยว่าดีกว่านี้อีกนะ
โอ้ยยากแล้วอะ
เทปต่อไปจะเป็นลองถึงที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
ตอนแรกแล้วนั่นอะไรจะได้บินวะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะ
อ๋อ ถ้ามีอะไรติชมพวกเรานะคะมาข้างล่างเลยค่ะมึงมาข้างล่างเลยกูรออยู่ข้างบนมา ไม่ใช่อ๋อคนละอันเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการเกินต้านรีวิวของพวกเรานะคะ
ตันรีวิ ว
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ